อะไรคือจุดที่พี่ดีไซน์ห้องอัดอะครับว่ามันจะเป็นยังไงอะครับ
ก็อยากให้เราฟังเสียงแล้วมันสบายที่สุดอะครับฟังเสียงแล้วไม่ทรมานหูไปบางอย่างอะมันอาจจะฟังดีในตอนต้นอะเช่นบางทีมันอาจจะแบบบึ้มแบบให้เราให้
อืม ใหญ่ ครับ
มันแบบสบายฟังแล้วอึ๊บอึ๊บอึ๊บเลยเงี้ยอาจจะแบบเป็นนานๆมันจะล้าอะไรเงี้ย
อ๋อ
ดังนั้นพี่ก็จะเลือกอะไรที่มันค่อนข้างจะ solid อะให้มันแบบนิ่งๆแล้วก็พอดีเท่านี้ precise แล้วแบบไม่ถูกตกแต่งมากอะไรเงี้ย
และจากประสบการณ์ที่พี่บอยได้อยู่คลุกอยู่ในห้องอัดที่อเมริกาซึ่งมาตรฐานก็น่าจะสูงมากๆประสบการณ์ตรงนั้นนี้ก็น่าจะช่วยให้มันตกผลึกมาเป็นห้องนี้ด้วยไหมครับพี่
ครับ เนื่องจากว่าในตอนนั้นมันยังเป็นอนาล็อกเสียงมันก็จะแบบมันอาจจะอุ่นกว่าแต่เดี๋ยวนี้มันก็มี
อืม
outboard แล้วพอ SSL อ่ะออกมาเนี่ยที่แบบเป็นรุ่นที่เอื้อมถึงได้คือในยุคพี่เนี่ยไม่กล้าฝันถึง
อ่า
SSL เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้อ่ะมัน
แต่ตอนอยู่ที่อเมริกาก็คือได้สัมผัสบ้างไหมครับ
ใช่ใช่ก็สัมผัสตอนเราเป็น gopher แล้วก็ในช่วงที่เราทำอัลบั้มบอยนกเราก็ได้ทำเราก็ใช้ SSL เสียงมันก็อุ่นแบบสะใจอ่ะ
ครับ
ฮะ